ดึกไม่ได้นะจานวันเนี้ย
ทำไมเหรอ
ต้องกลับบ้านไวนะ
เหรอ
ผมเนี่ยคือจะต้องพาน้องทั้งสองคนนะฮะเอาไปฝากครรภ์ครับผม
อันนี้ใครล่ะตาใคร
ชื่ออะไรกันบ้างจ๊ะเนี่ย
ชื่อเอค่ะ หนูเย็นค่ะ
รวมกัน
เอเย็น
มาก่อนของพวกกูเหรอเนี่ย
จำหน่ายและจำหน่าย
เธอ เก็บเสียงหน่อยสิคะ
แม่
ท่อแตกหรือไงเนี่ย
แต่น่ารักทั้งคู่เลยนะเนี่ย
นี่อยู่
แต่งตัวดีแล้วมีสไตล์ด้วย
สุดๆหนูอ่ะ
โอ้ใส่เสื้อผ้าแบรนด์เนมไปเลยอะใส่อะไรยี่ห้ออะไรกันบ้าง
อันนี้เสื้อเดทค่ะ
เสื้อเดทรองเท้า
รองเท้าแดด
แล้วกางเกงใน
ดวงค่ะ
เป็นดวง
ดวงดาวค่ะ
อ๋อพร่างดาวฟ้า เฮ้ยเรียกสอนดอ แล้วหนูอ่ะมีป่ะ
มีค่ะ
เอาลงมาดิ
นี่เสื้อโด
เสื้อ
กางเกงดิ
รองเท้า
ดง
รวมกัน
โดดีดง
เต้นตรงเต้นโดดตรงลงลงตรงเต้น มึงพามันกลับไปเลยนะกลับไปเลย มาตลกเลยกับพี่เนี่ย
จานผมเองก็มีเหมือนกัน
มีอะไรกัน
ตา
ตาอะไร
ตาซีนอน เสื้อซีลิน กางเกงซีสิวัตซีสิวัต
รองเท้า
รองเท้า
โอ้ตาย
มันสุดแล้วจาน
อ๋อจบแค่นั้น
นี่ก็มี
นี่แบรนด์เนมเสื้ออะไร
หลุย
ผม
ขุย
กลับ
ไม่ต้องกลับ